เดี๋ยวก่อนจะไปที่จตุพรอันนี้น้องว่าโหดกว่านะอันนี้อ่านสนุกสนุกอันนี้
อะไรโหดกว่า ไหน
เมียแรงงานไทยวอนทวงเงินค่าแรงนายจ้างที่ค้างจ่ายกว่า 100,000 บาทก่อนพาสามีกลับบ้าน
โอ้โห
<laughs> ให้เอาตังค์มาด้วยอย่าเพิ่งพาผัวกลับมานะขอเงินด้วยนะ
เออ เออเออเออ
เขาบอกว่าเมียเผยนายจ้างเจ้าของโรงงานในอิสราเอลยังค้างค่าจ้างสามีกว่า 100,000 บาทก่อนสามีเดินทางกลับอยากให้ช่วยทวงหนี้กลับมาให้ด้วยนะคะ
โอ้
ไม่อย่างนี้นะ
โห
โอ้แต่ละจุดที่ตั้งโรงงานที่สามีทำงานอยู่ห่างจากฉนวนกาซาแค่4
โธ่
กิโลเมตรนะคุณเธอ
อ๋อ
อันนี้ภรรยาอยู่มุกดาหารนะบอกว่าอย่ากลับมามือเปล่า
โอ้โห
เอาค่าจ้างกลับมาด้วย
นี่แหละ
มีอย่างนี้นะ
ภรรยาที่แท้จริง
ภรรยาที่
<laughs> ดูแลผลประโยชน์ของสามีเต็มที่
นะเต็มที่มากนะไปดูจตุพรพรหมพันธ์นะคะ
เป็นไง
จตุพรพรหมพันธ์
ก็อันแรกก่อนนะขอบคุณนะที่ช่วยฝันว่า เอาเศรษฐามาร่วมด้วย
นะเป็น
อันนี้เป็นความฝันเพราะนายกเขาไม่ฝันเหมือนคุณจตุพร
ใช่จตุพรพรหมพันธ์วิทยากรของคณะหลอมรวมประชาชนก็ Facebook Live ทันทีบอกว่าหากรัฐบาลยังมุ่งมั่นจะทำ Digital Wallet ขอเรียกร้องให้นำทรัพย์สินของผู้คิดอันนี้ถ้าผู้คิดนี่ต้องรวมทักษิณด้วยเปล่านะคุณพี่
เขายังไม่ได้บอกว่ารัฐบาลเนี้ย ทักษิณคิดและเศรษฐาทำ ใช่ไหม
รอดไปนะเขาบอกว่าหากรัฐบาลยังมุ่งมั่นจะทำ Digital Wallet ก็ขอเรียกร้องให้นำทรัพย์สินของผู้ที่คิดและผลักดันโครงการนี้มาค้ำประกันถ้าเกิดผิดพลาดจะได้ถูกยึดทรัพย์ทั้งหมดแม้จะมีมูลค่าไม่เท่ากับจำนวนเงินที่จะแจก 560,000 ล้านก็ตาม ถ้าทุจริตคอร์รัปชันแล้วพาระบบการเงินการคลังประเทศพังต้องถูกยึดทรัพย์เป็นของแผ่นดินทั้งหมดโดยเอาทรัพย์สินที่แสดงบัญชีทรัพย์สินมาทำสัญญาประกันเอาไว้เลยถ้าโครงการนี้มีความผิดพลาดรัฐบาลก็สามารถยึดเงินส่วนนี้ไปได้เลย พร้อมกับกล่าวว่าถ้าแจกเงินดิจิตอลแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมาสิ่งนี้เป็นความชิบหายของชาติไม่ใช่มาแก้ตัวโดยการเอาการเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นเดิมพันซึ่งการออกตัวแก้ต่างเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องความรับผิดชอบกับการสร้างความเสียหายให้ประเทศดังนั้นต้องมีการค้ำประกันด้วยการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยก็ต้องเดิมพันให้หมดหน้าตักไปเลย เทกันหมดตัวไปเลยเพราะเมื่อทำโครงการแล้วเกิดความเสียหายกับประเทศต้องรับผิดชอบไปด้วยกัน
<laughs>
ถ้าโครงการดิจิตอลสำเร็จเพื่อไทยก็ได้คะแนนเสียงตามที่คิดอ่านทางการเมืองกันไว้แต่ถ้าเกิดความชิบหายคุณก็ต้องมาชิบหายไปด้วยกัน
โอ้โห
นี่เป็นอย่างนี้เลยนะคุณพี่
แม่ต้องเปลี่ยนชื่อละมั้งจตุพรเป็นศรีปราดละมั้ง
สีปลาดนะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้ก็จริงที่คุณจตุพรพูดนะ คนที่ต้องรับผิดชอบด้วยอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกกกต.
กกต.
ที่ปล่อยให้เขาหาเสียงแบบส่งเดช
แบบนี้
แล้วหาเสียงจะเอาคะแนนอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบของบ้านเมือง
ค่ะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยกกต.ก็ควรจะต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยคนหรือพรรค ที่เสนอนโยบายที่ไม่คำนึงถึงผลเสียของภาพรวมของชาติเนี่ยแล้วประชาชนก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
เพราะตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่า โอกาสที่คุณจตุพรพูดเนี่ยมันจะเป็นไปได้นี่เป็นไปได้ยากมาก
เป็นไปได้ยาก
ยากมาก
ใช่ ใครก็จะมาวาง
เศรษฐาไม่มีทางหรอกเขาเป็นพ่อค้าเหมือนกับคุณทักษิณน่ะ
เออ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อคิดดีๆนะ
อืม ค่ะ
คนก็ชมนะ
อืม
อย่างคุณทักษิณเนี่ยผมก็ชมนะ
ค่ะ
ไอ้ประเด็น30 บาทรักษาทุกโรคที่หมอคิดและแกเอามาทำ
อืม
ไอ้เนี่ยจนวันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับ คนยากไร้หรือคนยากจน
ค่ะ
ที่เขาสามารถมีบัตรประกันสังคมมีหลายๆอย่างบัตรทองอะไรได้เลย
อืม
ที่เขาจะรักษาตัวเองได้
อืม
อันนี้ผมก็ต้องชมคุณทักษิณ
ค่ะ อืมทีนี้ วันนี้ทางด้านของประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเขาได้เปิดเผยนะว่าได้มีการรับคำร้องกรณีจะให้สอบนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วนะคะคุณสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่าจากกรณีที่นางวิรังรองทัพพลังศรีประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไปยื่นเรื่องถึงผู้ตรวจพร้อมความเห็นนักวิชาการขอให้วินิจฉัยพร้อมกับส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองเกี่ยวกับนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของรัฐบาล เนื่องจากเห็นว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายวินัยการเงินการคลัง ผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกว่าได้รับเรื่องเอาไว้แล้วแต่ว่ายังอยู่ระหว่างการแสวงหาข้อเท็จจริงเพราะรัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายและแนวทางปฏิบัติเมื่อมีความชัดเจนแล้วผู้ตรวจการแผ่นดินจะนำมาพิจารณาให้ความเห็นและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเห็นข้อมูลแล้วนำไปเปรียบเทียบกับหลักกฎหมายหากเข้าเงื่อนไขก็สามารถที่จะส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองได้ก็จะดำเนินการต่อแต่ขณะนี้ขอดูข้อเท็จจริงความชัดเจนก่อนเพื่อพิจารณาว่าขัดหรือไม่ขัดต่อกฎหมายเมื่อถามถึงข้อห่วงใยของอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติและนักวิชาการรวมถึงหลายฝ่ายที่มองว่ามันจะกระทบกับภาระด้านงบประมาณ ผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกว่าก็จะมีการหยิบยกมาหารือและทำข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลหรือไม่เขาบอกว่าการแสวงหาข้อเท็จจริงของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ก่อนออกคำวินิจฉัยที่จะส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะนำความเห็นทุกฝ่ายนี่แหละมาประมวลแล้วก็รับพิจารณานะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการประมวลแล้ว
รู้สึกจะมีปปช.ด้วยไหม
มีปปช.ด้วยคุณพี่ แต่ว่าเดี๋ยวน้องขอไปที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรเขาเขียนทุกวันเลยนะเขาก็บอกว่าทำไม
ครับ ฮะ
การแจกเงินดิจิทัลจึงมีประเด็นเสี่ยงให้ปปช.สอย
ใช่
เตือนกันไม่ใช่การขวางการแจกแต่ต้องแจกโดยไม่ผิดกฎหมาย
อืม
สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ก็บอกว่าการอยากแจกไวๆภายใน1 กุมภาพันธ์ 67 เพราะพูดจาหนักแน่นไปแล้วจนคนตั้งความหวังกันทั้งประเทศเป็นการแจกทั้งที่พรบเงินงบประมาณปี 67 ยังไม่ผ่านสภา เมื่อยังไม่ผ่านสภาก็เอาเงินงบประมาณออกมาใช้ไม่ได้อันนี้ข้อ 1 2 การบอกว่าจะยืมเงินจากรัฐวิสาหกิจมาใช้ก่อน
อืม ฮะ
และเอาเงินงบประมาณรัฐคืนทีหลังเป็นการทำข้อตกลงถึงสิ่งที่ไม่ชัดเจนในอนาคตผู้ยืมก็เสี่ยงผู้ให้ก็เสี่ยงนะคะ 3. ปปช.จะดูทั้งความโปร่งใสและผลเสียที่เกิดในอนาคตในด้านความโปร่งใสก็คือกระบวนการบริหาร ใช้บริษัทใดเป็นคู่สัญญาทำโปรแกรมบล็อกเชนมูลค่าจ้างเท่าไหร่ แล้วก็จ้างออกแบบจำเพาะเจาะจงหรือว่ามีการฮั้วประมูลหรือไม่
อืม
4. ในด้านความรั่วไหลหรือว่าผลเสียในอนาคตมีการรับจ้างลงทะเบียนมีขบวนการรับจ้างไปซื้อของมีการทุจริตร่วมระหว่างร้านค้ากับผู้ซื้อมีเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือไม่ส่วนผลเสียในอนาคตก็คือภาระหนี้สินหนี้สาธารณะจนเป็นปัญหาต่องบประมาณแผ่นดินในอนาคตหรือไม่ 5. ถ้าทำดีประชาชนชอบประชาชนได้ประโยชน์แต่ผิดกฎหมายผิดวินัยการเงินการคลังมีช่องว่างให้ทุจริตทั้งที่โดยตั้งใจไม่ตั้งใจใหญ่แค่ไหนก็ติดคุกอดีตมีให้เห็นมากมายห้องชั้น 14 มีไม่มากพอนะครับ <laughs> เผื่อจะแบบว่าติดคุกแล้วอยากไปอยู่ห้องชั้น
<laughs>
14 ไม่ได้ ห้องเต็ม
ไม่ได้ไหม มันจะทำอย่างนั้นบ่อยๆไม่ได้
หมายเหตุทางออกคำแนะนำเรื่อง3ถอยก็คือถอยเวลาแจกถอยเป็น2งวดกับถอยแจกบางกลุ่มอยู่ในโพสต์ที่แล้วอันนี้เขาว่างี้คุณพี่
ครับ มีอีกไหม
อีกท่านหนึ่งให้ไปฟังคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะ
ครับ
ประชาธิปัตย์ก็พูดถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลว่าเป็นเรื่องน่าห่วงนะเอาไปฟังค่ะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเรื่องของสิ่งที่รัฐบาลต้องรับฟังก็คืออย่าให้นโยบายนี้เหมือนกับนโยบายจำนำข้าวเพราะเป็นบทเรียนอย่าให้บทเรียนมันซ้ำรอยเนื่องจากหลายฝ่ายเป็นห่วงจนถึงวันนี้ยังสะท้อนว่ารัฐบาลก็ยังมางุมมางาหราไม่มีความชัดเจนไปฟังค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่ผมเรียนว่า รัฐบาลเป็นคนติดกระดุมเม็ดแรก ตั้งแต่ตอนที่หาเสียงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ทำคงไม่ได้ ผมก็ได้พูดไว้แล้วตอน รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำตามสิ่งที่ได้พูดไว้ตอนหาเสียงแต่ขณะเดียวกันก็ต้อง อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อผลที่จะตามมาด้วยเพราะตอนหาเสียงก็มีเสียงท้วงติงเยอะในขณะนั้นแต่ว่ามาถึงตอนนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งที่ รัฐบาลต้องรับฟังก็คืออย่าให้ การดำเนินการเนี่ยมันซ้ำรอยจำนำข้าวผมก็เตือนเรื่องนี้ไว้เหมือนกันเพราะว่าหลายฝ่ายก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็มาจนถึงวันนี้ ยังสะท้อนว่า รัฐบาลก็ยัง มางุมมางาหราอยู่ ถ้าจะพูดตรงๆเพราะว่ายังอย่างน้อย2ข้อหนึ่งจะทำยังไงกับ2จะเอาเงินมาจากไหนก็ยังไม่มีความชัดเจนเต็ม 100% นะครับแม้ว่าจะมีการแถลงมาเป็นระยะก็ตามก็ยิ่งแถลงก็ยิ่งสะท้อนว่าความชัดเจนสุดท้ายเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่า รัฐบาลก็ต้องเร่งทำความชัดเจนไม่เช่นนั้นเนี่ยในระบบเศรษฐกิจก็ขาดความเชื่อมั่นมันจะกลายเป็นว่ายิ่งแถลงก็ยิ่งซ้ำเติมความไม่เชื่อมั่นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการแล้วก็ที่ผมเตือนว่าอย่าให้ซ้ำรอยจำนำข้าวเพราะว่าจำนำข้าวก็เริ่มต้นแบบนี้ครับ ท่ามกลางเสียงทักท้วงนะครับแล้วก็ที่ชัดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือปปช.ก็ติดตามตอนจำนำข้าวปปช.ก็ติดตามเหมือนกันนะครับแล้วก็หลายฝ่ายก็ติดตามนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสำหรับภารกิจของผมเนี่ย
อืม นี่ค่ะคุณพี่
ผมอย่างนี้นะผมคิดว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีคำพูดอยู่อันหนึ่งก็คือว่ารอรัฐบาล
อืม
เขาแถลง
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นข้อดี
อืม
ไม่ว่าปปช.หรือว่าใครนักวิชาการตามมหาลัยต่างๆ
อืม
กลุ่มต่างๆเขาก็มีการศึกษาเพราะรัฐบาลเนี่ยโดยคุณเศรษฐาได้บอกว่าแจกเงินดิจิตอล
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหม 10,000 บาททุกคน
อืมอืม
เพราะงั้นนี่มันก็มีคำถามว่า อันแรก ศึกษาไว้ก่อนเป็นข้อดีข้อเสียเพราะยังไงต้องใช้เงินโดยประมาณ 500,000 กว่าล้านบาท
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ยังไงเขาใช้แต่ไอ้ตัวรูปแบบที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นดิจิตอลจะเป็นโทเค็น
อืม
หรือจะเป็นเงินสดหรือจะวิธีไหนเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่รู้
ไม่รู้
ตอนนี้พอไม่รู้เนี่ยก็ศึกษากันเอาไว้แล้วก็ถวงติงเอาไว้ให้รัฐบาลทำอะไรให้มันถูกต้อง
อืม
แล้วก็ให้เขา ได้รับรู้ว่าเตือนไว้แล้วนะ
ค่ะ
ถ้าคุณผิดเนี่ยเพราะนักร้องก็รอร้องอยู่
อืม ๆ อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย คุณเศรษฐาก็จะได้คำนึง
อืม
ให้มากขึ้นหรือคณะกรรมการต้องคิดให้มาก
ค่ะ อืม
เพราะว่าบางคนถึงขั้นบอกว่ามันจะเป็นคุกอีกแล้วนะ
เออ จะเป็นคุกไหม
ติดคุกนะ
อืม
ระวังจะไอเป็นคุกคุก
เออ
หาวเป็นคุกคุก
<chuckles>
คือทุกคนเขาเตือนไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคุณยังจะทำอยู่แต่คุณจะทำแบบไหนเรารอนิดหนึ่งเพราะมันมีคำถามเยอะนะว่าทำไมคุณต้องแจกทุกคนล่ะ
ค่ะ อืม ๆ
ใช่ไหมตั้งแต่อายุ16ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ก็คือ16ขึ้นไปได้หมด
อืม
มันเศรษฐีคนจนได้เท่ากันหมดคนละหมื่น
ค่ะ
ตระกูลชินวัตรก็ได้7คน
เออ นะ
ตระกูลโอ้โห บางทีคนรวยนี่แปลกมากลูกหลานเยอะหน่อย ไหม
ไม่แปลกพี่เขาต้องเยอะๆแหละเออเออเออ
ไม่แปลกอะ เลย นี่ก็ดูดิคุณโอ๊คเนี่ยลูกออกลูกมา2
ไว้แย่งสมบัติกันเออ
คนแต่ยังไม่ได้นะจ๊ะต้อง16ค่ะ
18 18หรือ16
16 แต่18นี่ก็คือจะได้1คะแนนเสียงไง
16 อ๋ออ๋อ16 16 ปีขึ้นไปใช่
เขาซื้อไว้ก่อน
ซื้อไว้ก่อน2ปี
ซื้อไว้ก่อน2 ปีเพราะว่ากะว่าถึงเวลานั้นนะคุณจะยกมือให้ฉันนะ
อืม อืมอืม
อ้าวนะอันที่3เนี่ย คนก็ตั้งคำถามที่เราบอกว่าเรารอดูก่อนว่าเขาจะทำไงก็คือว่าทำไมไปกู้เงินมาหรือคุณกู้เงินแล้วทำไมต้องไปแจกเป็นโทเค็น
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีคนมาพูดอีกบอกเฮ้ย กู้มาก็ได้ 3% จ่ายให้ก็ได้อีก 3% เราก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่าแล้วจะทำยังไง
อ๋อเอา3%นี่คืออะไรอะไร 3%
แบบไหน เอ้าก็ เงินไงคุณรู้ไหมว่าเงินของ
เงิน
กระทรวงแรงงานบางก้อนเนี่ยนะ
เออเออ
แย่งกันอยู่เพราะอะไร
อา
จ้างบริษัทบริหาร
อ๋อ
อันที่สองย้ายไปอยู่ แบงค์ไหนจะให้เท่าไหร่
อ๋อหมายถึงว่าเวลาเอกชนได้รับงานไปมันจะมี3%ทอนมา
แน่นอน
อ๋อ
แน่นอนแต่เขาไม่บอกไง
ค่ะ
แต่ไอคนที่เป็นนักธุรกิจเขาจะรู้
อืมอืม
อันที่สามไออันสุดท้ายเนี่ยนะ เขาบอกคนที่จะได้เป็นรัฐมนตรีคลังแล้วไม่ยอม
อืม
ไม่เอาก็จากนโยบายนี้
อืมใคร
เขาว่ากัน
ใคร
ว่าคุณสุภวุฒิ
ไม่เอาเรื่องนี้
ไม่เป็นรัฐมนตรีคลังเพราะว่ากูไม่ไหวเว้ย
ไม่ทำเรื่องนี้
ไอ้แบบนี้มันเสี่ยง
อืมอืม
แล้วมันมีปัญหาว่าไอ้เงินจำนวน 4-5 แสนล้านเนี่ย
มันเยอะมันเยอะอืม
มันเยอะ
อืม
ใช่ไหมแล้วมันเสี่ยงเพราะว่าคนบริหารคุณยิ่งลักษณ์ก็นโยบายค่าจำนำข้าว
อืมอืม
นโยบายดีหลักการดีทุกอย่างดีหมด
อืมอืม
อธิบายหมดทุกคนออกมาพูดดีหมด
เออ
เราเสร็จแล้วมีการคอร์รัปชัน
ค่ะ
มีความรั่วไหลมีความเสียหาย
เออ
ข้าวเสียหายเงินชาติเสียหาย
เออใช่ใช่
ก็เลยคุณยิ่งลักษณ์ต้องหนีคุกไงเพราะแกเริ่มไอคุกแกเอ้ยโลกนี้มันอันตรายเว้ย
รัฐมนตรีติดคุกแทน เออเออเออ
กูบินไปหาพี่ชายเลย
เออเออรัฐมนตรีติดคุกแทนเลย
เลิกรัฐมนตรีก็ติดคุกไปเพราะงั้นเนี่ยผมก็ฝากว่า
ใช่ใช่ ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
และมีผลกระทบเพราะคุณคิดในตอนหาเสียงเนี่ยคุณไม่ได้คิดถึงรายละเอียด
อืม
เพราะงั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้ถามวันนี้คุณจะทำยังไงคุณก็ยังตอบไม่ได้
ค่ะ
แต่คนเนี่ยเขาเดินไปแล้ว
อืม
เขาเดินว่าอ้าวดิจิตอล 10,000 บาท
อืม
ใช่ไหม
อืม
คุณต้องแจกแล้วเนี่ยจำนวนคนเท่าไหร่
อืม
หรือผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยคนปัจจุบันบอกว่าเฮ้ยลดลงบ้างได้ไหม
อืม
ไอ้16อายุ16นี่คุณจะเอา10,000ไปทำอะไรล่ะ
อืมอืม
มันก็คือคุณเอาปลาไปเที่ยวแจกหว่านแหเลยใช่ไหมแล้วก็มันไม่เกิด
ค่ะ ค่ะ
คนที่จะตกเบ็ดและแหล่งตกปลาเลย
ค่ะ
นี่เขาคือปัญหา
เอาละอ้าวพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาเก็บตกกันอีกสักหน่อยหนึ่งในเบรกสุดท้ายมีหลายเรื่องนะวันนี้ก้าวไกลเขาก็ต้องออกมากอบกู้สถานการณ์
เหรอ โอ้
หลังจากถูกกล่าวหาว่า เก่งตรวจคนอื่น
จริงๆคนที่เขาจะตรวจนะ
นะ
เปิด sex shop ที่ก้าวไกลได้เลย
นี่เขาบอกไม่ต้องเบรกแล้วเราไปเลยแล้วกันนะ
อ๋อเหรออ้าวต่อ
ก็วันนี้เนี่ยปรากฏว่าคุณศรีสุวรรณจรรยาเขาไปร้องปปช.เอาผิดจริยธรรมสสก้าวไกลหลังส่งข้อความหื่นไปคุกคามทีมงานสาวพร้อมกับเหน็บพรรคก้าวไกลพรรคของคนรุ่นใหม่แต่กลับอ้างสารพัดในการยื้อลงโทษอันนี้คือตรวจคนอื่นเก่งตรวจตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้คุณพี่เขาก็ส่ง
อืม ครับ
นี่เลยโฆษกพรรคก้าวไกลนะ
อ๋อ
ไอติม
โอ้โห
พันลิตรวัชรศิลป์มากอบกู้สถานการณ์หน่อย
ความจริงเนี่ยคนในก้าวไกลเขาชอบไอติมแต่ตอนนี้จะไม่ชอบแล้วเพราะมาตรวจเนี่ย
ทำไม
เป็นผู้ตรวจไปแล้ว
ส่งไอติมออกมาไอติมก็มีการแถลงนะว่าคณะกรรมการวินัยพรรคเนี่ยมีความคืบหน้าในการสอบสสก้าวไกลกรณีถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศซึ่งไม่ได้มีกรณีหื่นล่าสุดอย่างเดียวมีหื่นก่อนหน้านี้ก็มี
โอ้ เลย
ซึ่งเราสอบไปแล้วนะ
ไม่เป็นข่าว
เดี๋ยวไปฟังหน่อยเขาบอกว่าก็มีบางเคสที่ผลการสอบออกมาแล้วด้วยเอาไปฟังไอติมหน่อยค่ะ
อ๋อฮะ
แค่กรณีเหตุการณ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดปราจีนบุรี ผมขอแบ่งเนื้อหาการแถลงออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนที่1นะครับจะเป็นการแถลงถึงบทสรุปของข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศที่ได้ข้อสรุปจากกรรมการบริหารพรรคไปแล้วทั้งหมด 2 กรณี ส่วนที่2ครับจะเป็นการพูดถึงสถานะและความคืบหน้าของข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศที่ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนโดยคณะกรรมการวินัยพรรคอีก 2 กรณี และก็ส่วนที่3ครับจะเป็นเรื่องของการแถลงถึงแนวทางการปรับปรุงการทำงานของพรรคหลังจากนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการคุกคามทางเพศในอนาคต ในส่วนที่1นะครับในส่วนของบทสรุปของข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศที่ทาง กรรมการบริหารพรรคได้ข้อสรุปไปแล้วทั้งหมด2กรณีนะครับก็ต้องชี้แจงว่าตั้งแต่หลังจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม 2566 ทางพรรคก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมคุกคามทางเพศโดยสมาชิกพรรคซึ่งคณะกรรมการวินัยของพรรคก็ได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายและก็กรรมการบริหารพรรคได้มีมติลงโทษไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมด2กรณีดังต่อไปนี้นะครับ กรณีที่1ครับเป็นข้อกล่าวหาเรื่องของการใช้ความรุนแรงโดยนายสิรินทร์สงวนสินนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคก้าวไกลในกรุงเทพมหานคร จากการสอบสวนนะครับกรรมการบริหารพรรคก็ค้นพบว่านายสิรินทร์สงวนสินนั้นได้ทะเลาะวิวาทกับผู้เสียหายและได้กระทำความรุนแรงต่อผู้เสียหายจริง จนเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนั้นได้รับบาดเจ็บบริเวณร่างกายรวมไปถึงการมีการทำลายทรัพย์สินนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือและมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมต่อผู้เสียหาย ทางพรรคเห็นครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ขัดต่ออุดมการณ์พรรคและเข้าข่ายการกระทำผิดวินัยพรรคอย่างร้ายแรง จึงได้มีมติให้ลงโทษนายศิรินทร์สงวนศิลป์ทั้งหมด2ประการครับ ประการที่1ครับเป็นการตัดสิทธิ์ที่พึงมีในฐานะสมาชิกพรรคโดยเป็นการตัดสิทธิ์ไม่ให้ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งสำคัญในพรรคทันที ตัวอย่างเช่นตำแหน่งที่มีอำนาจบริหารพรรคในทุกระดับ รวมไปถึงตำแหน่งประธานกมธ.ที่เป็นสัดส่วนของพรรคในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมาตรการดังกล่าวนั้นเป็นโทษที่หนักเป็นอันดับ2รองลงมาจากการขับออกจากสมาชิกภาพ ส่วนประการที่2ครับเราได้กำหนดเพิ่มเติมในการคาดโทษนะครับกำหนดค่าโทษไว้เพิ่มเติมว่าหากมีเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่นายศิรินทร์นั้นกระทำผิดวินัยร้ายแรงอีกครั้งในอนาคตในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทางพรรคก็จะยกระดับโทษเป็นการขับออกจากสมาชิกภาพ
อืม
ในส่วนกรณีที่2นะครับที่มีข้อสรุปไปแล้วนะครับเป็นข้อกล่าวหาเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศโดยนายเกรียงไกรจันกกพึ่งนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคก้าวไกลในจังหวัดชัยภูมิ ในกรณีนี้เนี่ยการกรรมการบริหารพรรคก็ได้ค้นพบว่านายเกรียงไกรเนี่ยได้มีการกระทำการล่วงละเมิดทางเพศต่อผู้เสียหายจริงตามข้อกล่าวหา
อืม
ซึ่งก็เป็นการละเมิดหลักเรื่องความยินยอมและสิทธิในเนื้อตัวและร่างกายของผู้เสียหายอย่างชัดเจน พอเป็นเช่นนี้ครับทางพรรคก็เห็นว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ขัดต่ออุดมการณ์พรรคอย่างชัดเจนและถือว่าเป็นการกระทำผิดวินัยพรรคอย่างร้ายแรงตรงตามข้อบังคับพรรคที่ระบุถึงการกระทำผิดเรื่องการล่วงเกินทางเพศอย่างชัดเจนก็จึงได้มีมติลงโทษให้นายเกรียงไกรจันกกพึ่งนั้นถูกขับออกจากสมาชิกภาพทันที สำหรับผู้เสียหายจากความผิดในทั้งสองกรณีนี้ครับ
นี่เป็น2กรณีแรกที่มีปัญหาก่อนหน้าเคสล่าสุดสสปราจีนบุรีซึ่งไอติมบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบข้อเท็จจริงโดยกรรมการวินัยพรรคแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะกอบกู้ได้เปล่านะนี่เขาถึงขนาดส่งไอติมออกมากอบกู้สถานการณ์พรรคเลยนะ
ครับ ไม่ได้หรอก แล้วก็อยากจะบอกไอติมว่ายากนะคุณไอติม เพราะว่าพรรคคุณเนี่ยมีแต่วัยฉกรรจ์ทั้งนั้นเลย
เขาก็พูดไปถึงนี่คุณพี่เอ๊ะมันยังไงมันเป็นคัดคนมายังไงดีเหลือเกินแต่ละคนเนี่ยนะ
มันแต่ละคนนี้อยู่ในวัยฉกรรจ์ว้าวุ่นกันไปหมด แล้วก็จะมีข่าวที่จะมีตามมาอีก เพราะนี่อีกรายหนึ่งคุณไอติมไม่อยากบอกชื่อ
มันสารพัดสารพันเลยมีหมดเลยอ่ะทำร้ายร่างกายแฟนก็มีฉกจริงวิ่งราวลักทรัพย์ก็มี
มี
นะ
หัวหน้าพรรคคนเก่าก็มีปัญหา
คุกคามขายดิวโดก็มีอะไรยังไง
ก็ผมเมื่อวานผมถึงบอกไงว่ามันมีเพจส่งไปให้ผมเนี่ยก่อนนอนเนี่ยนะนี่แหละว่าไอ้พรรคนี่แหละ เขาไม่เรียกว่าก้าวไกลแต่บางคนเขาไปเรียกเขาไปกล่าวหาเขาว่าเป็นก้าวกามมันไม่ใช่
ว่า <laughs> เรื่องอะไรนะ
เขาก้าวไกลไม่ใช่ก้าวกาม นะเพราะว่าพรรคของเขานี่คนหนุ่มสาว
คนหนุ่มสาวเยอะ
เยอะใช่ไหม
แล้วทำไมอะมันฮอร์โมนมันพุ่งเหรอไอ้พุ่งพล่าน
เพราะวาวุ่น
ว้าวุ่น
แล้วมันเป็นวัยฉกรรจ์ มันแอบฉะกันก็มีไม่ฉะกันก็มีไว้ฉะกัน
อย่างเคสล่าสุดก็มีคนแซวนะเออเป็นสสเงินเดือนเป็นแสนทำไมมีขายดิวโด้ด้วย
มึงไปเที่ยวเถอะ
เออ
เนี่ยไปทำคนที่เขามาอาสาสมัครมาหาเสียงให้กับพรรค
เออนะ
หรือว่าคนที่ช่วยพรรคทั้งนั้นนะที่มีเรื่องเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมไอ้คนที่โดนความรุนแรงก็เหมือนกัน
ก็มันใกล้ตัว มันใกล้ตัวคุณพี่
มันใกล้ตัวเขาเรียกว่าอะไรวัยวาวุ่นไง
อืม วาวุ่น
ว่าฮอร์โมนมีปัญหา
เออ แล้วสงสารไอติมอ่ะ นะเขาเป็นแบบอย่างของนะ
<laughs> คุณต้องระวังตัวนะไอติม
คนรุ่นใหม่ที่ดูดี
ไอติมหน้าตาดีด้วย
ค่ะ
แถวนั้นนะวัยว่าวุ่นเยอะนะ
เออต้องมานั่งแก้ตัวให้กับพฤติกรรมอะไรก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวไอติมต้องมาซวยอีกแล้วกลายเป็นมีโฆษกไปแถลงเรื่องไอศกรีมที่นี่อร่อย
ก็คุณพี่ดูคุณพี่ดูเขาเป็นนะนักเรียนนอกนะคนก็ชื่นชมสรรเสริญ
perfect ไง
perfect
แล้วเขาเรียก
มานั่งแก้ตัวให้คนแต่ละคนพฤติกรรมแต่ละอย่างอ่านแล้วกำขมับเลยอ่ะ
โปรดระมัดระวังเพราะคุณเป็นไอติมนี่ชื่อก็น่ากินอยู่แล้ว
เออน่ากินอยู่นะระวัง
หน้าตาก็น่ากินอีกใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยที่ก้าวไกลสาวๆก็เยอะ
เออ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  อ๋อค่ะคุณพี่
นะเพราะงั้นเนี่ยก็ฝากว่าไอติมใจแข็งนะอย่าให้เขากินเอาง่ายๆ
เออเออแล้วปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันโอ้ข่าวนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าถ้ามันมีมาตรฐานนี้สงสัยจะโดนติดคุกกันหมดเลยนะ
ครับ อ้าวทำไม
ก็คือกรณีที่วันนี้ศาลคดีอาญาทุจริตภาค 3 สั่งจำคุก 105 ปี อดีตผอ.กองศึกษาอบจ.ยโสธร
โอ้
ใช้รถหลวงเสมือนรถส่วนตัว ขับรถไปกลับไม่พอขับไปตีกอล์ฟด้วย
แหมน่าจะผ่อนเบาหน่อยนะ
ฮะ
บางที่นี่เขาให้เมียใช้เลยอันนี้ผัวเขาใช้เองเจ้าของไป
อันนี้คือมาตรฐานนี้นะถ้าใช้บังคับทุกที่นะรับรองติดคุกกันละนาวเลยนะเขาบอกเป็นคดีที่วันนี้ทางด้านของ
จ้า
อดีตผอ.กองการศึกษาอบจ.ยโสธรนะคะชื่อรุ่งรักลูกบัว ถูกศาลตัดสินกรณีใช้รถหลวงไปตีกอล์ฟไปกับบ้านพัก
โอ้
รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งนะโดยเดิน ศาลท่านลงโทษเนี่ยจำคุก105 ปีเขาคิดตามกรรมคุณพี่เป็นเคสที่ปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดเรื่องการกล่าวหานายรุ่งลักษณ์ลูกบัวผอ.กองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมสังกัดอบจ.ยโสธรกับพวกนำรถยนต์ของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตนเดินทางไปกับระหว่างบ้านที่พักที่ทำงานแล้วนำรถยนต์ทางราชการไปตีกอล์ฟ
โอ้โห โธ่ โอ้โห
อัยการสูงสุดโดยพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษคดีฝ่ายปราบปรามการทุจริต1ภาค3เป็นโจทยื่นฟ้องตอนหนึ่งที่ศาลอาญาท่านมีคำพิพากษาท่านบอกว่าพฤติกรรมของจำเลยที่1คือการเอารถยนต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวโดยมิชอบเป็นเวลาเกือบ2ปีเป็นการกระทำที่ร้ายแรงส่วนจำเลยที่2จำเลยที่3คือนายกและรองนายกที่อนุมัติเนี่ยก็ถือว่าแม้จะไม่รู้เห็นว่าเขาไปใช้ส่วนตัวแต่ก็ถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะเซ็นอนุมัติไป
อ่า นั่น ใช่
ก็มีความผิดลงโทษ รอลงอาญา2ปีเช่นกันคุณพี่
โอ้ จำเอาไว้ที่หลังไม่ใช่ของเมียอย่าไปใช้
น้องว่าเจน้องเห็นที่อื่นหนักกว่านี้นะ
<laughs> ไม่ ใช่ของเมียไม่ใช่ของตัวเองอย่าใช้
คุณพี่ที่อื่นหนักกว่านี้นะ ใช่ป่ะ
ผมรู้อยู่ โดยเฉพาะตำรวจหรือราชการระดับ
ควรต้องโดนบ้าง
โอ้เพราะว่าอันนั้นเนี่ยใช้จนเพลินเพราะเป็นตัวเองเป็นตำรวจหรือเป็นข้าราชการระดับมหาดไทย
เออ เออ เออ
ไปไหนคนก็เกรงใจ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไปทีไรก็เอาบอกไปราชการ
ไปราชการนะเอาล่ะหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ขอให้ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บทุกคนครับ
ด้วยความเข้าใจดีว่าแม้คำขอโทษของพวกเรานั้นอาจจะไม่เพียงพอต่อการย้อนคืนความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นต่อทั้งร่างกายและสภาพจิตใจของทั้งสองท่านได้แต่เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าอย่างน้อยทั้งสองท่านจะได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการตรวจสอบของพรรคในเหตุการณ์เลวร้ายที่ก่อขึ้นโดยสมาชิกของพรรคครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ